EP 16 พลิกชะตาฟ้า องค์ชายไร้ค่า การรวมพลังและกลยุทธ์สุดท้าย หลังจากการเปิดโปง ท่านเสนาบดีในท้องพระโรง ความวุ่นวายก็ถาโถมเข้าสู่ราชสำนักราวกับพายุ ฮ่องเต้ทรงพิโรธอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พระพักตร์แดงก่ำด้วยความผิดหวังและเจ็บปวดที่ถูกคนใกล้ชิดที่สุดทรยศ ทรงมีพระบัญชาให้ทหารองครักษ์ติดตามจับกลุ่มท่านเสนาบดี และเครือข่ายของเขาในทันที ในขณะเดียวกัน ก็ทรงมีรับสั่งให้คุมตัวองค์ฮองเฮาและองค์ชายรัชทายาทไว้ เพื่อรอการไต่สวนอย่างละเอียด แต่ท่านเสนาบดีผู้บงการมานานนับ10 ปี หาใช่คนธรรมดาไม่ เขามีเครือข่ายอำนาจที่หยั่งรากลึกในทุกภาคส่วนของราชสำนัก การจับกลุ่มดำเนินไปอย่างยากลำบาก มีการต่อต้านอย่างรุนแรง และแม้แต่การปะทะเล็กๆ น้อยๆ ภายในวังหลวงที่เคยสงบสุข ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวง สร้างความแตกตื่นและหวาดกลัวให้กับประชาชน ท่ามกลางความโอลหม่านนั้น เสด็จแม่ของภูวินได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ พระองค์ทรงกลับมายังตำหนักด้วยใบหน้าที่ซีดเสี่ยว แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความโล่งใจและภาคภูมิใจในตัวบุตรชาย ที่กอบกู้เกียรติยศของพระองค์คืนมา ภูวินเรียบกลับมายังตำหนักเสด็จแม่ทันทีที่จัดการเรื่องในสนามรบได้ เพื่อดูแลและถวายกำลังใจแด่พระองค์ ลูกแม่ เจ้าทำให้แม่ภูมิใจเหลือเกิน เสด็จแม่ตรัสพลางกุมมือภูวินแน่น น้ำพระเนตรคลอหน่วย หม่อมฉันต้องปกป้องเสด็จแม่ให้ได้พะยะค่ะ ภูวินตอบ แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฮ่องเต้ทรงเรียกภูวินเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์อีกครั้ง พระองค์ทรงมีพระพักตร์อิดโรย แต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความหวังเมื่อทอดมองมายังภูวิน เจนลู่ เจ้าคือความหวังเดียวของราชวงศ์ในยามนี้ ฮ่องเต้ตรัสเสียงแหบพร่า ท่านเสนาบดี มันแข็งแกร่งเกินกว่าที่เราจะคาดคิดนัก ซ้ำร้ายกองทัพแคว้นฉินก็กำลังจะบุกมาถึงประตูวังในไม่ช้า เจ้ามีแผนการใดหรือไม่ ภูวินกราบทูลฮ่องเต้ถึงแผนการทั้งหมดที่เขารู้จากชายชราผู้เฝ้าพิทักษ์ศิลาแห่งมิติ รวมทั้งแผนการของท่านเสนาบดี ที่จะใช้สงครามจากภายนอก เพื่อสร้างความวุ่นวาย และฉวยโอกาสเข้าครอบครองศิลาแห่งมิติที่ซ่อนอยู่ใต้พระราชวัง ฮ่องเต้ทรงตะลึงกับเรื่องราวที่ได้ยิน พระองค์ไม่เคยล่วงรู้ถึงความลับอันดำมืดและพลังของศิลาแห่งมิตินี้มาก่อน ศิลาแห่งมิติ นี่มันเรื่องจริงหรือนี่ ฮ่องเต้พึมพำจริงพะยะค่ะฝ่าบาท และหากท่านเสนาบดีได้ครอบครองพลังนั้น อาณาจักรของเราจะถึงกาลอวสานอย่างแท้จริงพะยะค่ะ ภูวินกล่าวอย่างจริงจัง เราต้องหยุดยั้งเขาให้ได้พะยะค่ะ ภูวินเริ่มเสนอแผนการรบขั้นสุดท้าย ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างยุทธวิธีโบราณกับความรู้ด้านกลยุทธ์สมัยใหม่ที่เขาถนัด เขาเสนอให้แบ่งกองกำลังออกเป็นสองส่วนหลัก คือกองกำลังป้องกันวังหลวง เพื่อรับมือกับการรุกคืบของแคว้นฉินที่จะมาถึงตัวเมืองหลวงในไม่ช้า โดยใช้การตั้งรับที่เข้มแข็ง ผสมผสานกับการวางกับดัก และแผนการหลอกล่อเพื่อสร้างความเสียหายให้ศัตรูมากที่สุด หน่วยจู่โจมพิเศษ นำโดยภูวินและแม่ทัพหลิน เพื่อลอบเข้าสู่ใต้ดินของพระราชวังตามเบาะแสของศิลาแห่งมิติ และเผชิญหน้ากับท่านเสนาบดีโดยตรง เพื่อหยุดยั้งแผนการของเขา และทำลายศิลาแห่งมิติ หรือแย่งชิงมันมาไว้ในมือของราชวงศ์ นี่คือแผนการที่เสี่ยงอย่างมากพะยะค่ะฝ่าบาท แต่เป็นหนทางเดียวที่เราจะพลิกสถานการณ์และหยุดยั้งภัยคุกคามทั้งสองด้านได้ในคราวเดียวพะยะค่ะ ฮ่องเต้ทรงครุ่นคิดอย่างหนัก ถ้าเช่นนั้น เจ้ามีใครจะแนะนำสำหรับผู้บัญชาการทัพหน้าในการป้องกันวังหลวงหรือไม่ ภูวินหันไปมองแม่ทัพหลิน หม่อมฉันขอเสนอแม่ทัพหลินพะยะค่ะฝ่าบาท ท่านเป็นแม่ทัพผู้มากประสบการณ์และซื่อสัตย์ที่สุด แม่ทัพหลินกราบทูลรับคำสั่ง ฮ่องเต้ทรงพยักหน้าด้วยความไว้วางพระทัย ดี เรามอบหมายให้เจ้า ส่วนเจ้าเจิ้นลู่ พ่อจะมอบตราพยัคฆ์คำรนให้เจ้า เจ้ารวบรวมกองกำลังที่ซื่อสัตย์ที่สุด และจงไปหยุดยั้งท่านเสนาบดีให้ได้ ภูวินรับตราพยัคฆ์คำรนมาถือไว้ในมือ ตราประทับโบราณที่แสดงถึงอำนาจสูงสุดในการบัญชาการกองทัพ เขารู้สึกถึงภาระอันหนักอึ่งที่อยู่บนบ่า แต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่ทำให้ฮ่องเต้และเสด็จแม่ต้องผิดหวัง ภูวินเรียกประชุมแม่ทัพหลินและอาจารย์กงซุน รวมทั้งข้าราชบริพารและจอมยุทธบางคน ที่เริ่มให้ความเคารพในตัวเขา เพื่อวางแผนการรบและแผนการจู่โจมอย่างละเอียด เขาใช้ความรู้ด้านการวิเคราะห์ข้อมูล การคำนวณกำลัง และการจัดระบบหน่วยรบพิเศษอย่างที่ไม่มีใครทำมาก่อน เขาสั่งให้สร้างกับดักกำแพงป้องกันเพิ่มเติม และเตรียมอาวุธชนิดใหม่ๆที่เขาออกแบบจากแนวคิดโลกปัจจุบัน เสด็จแม่ทรงเป็นกำลังใจสำคัญ พระองค์ทรงมาเยี่ยมเยียนภูวินและเหล่าทหารที่กำลังเตรียมพร้อมรบ ทรงให้กำลังใจและนำอาหารบำรุงมามอบให้ทำให้เหล่าทหารมีขวัญกำลังใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก ลูกแม่ จงกลับมาหาแม่อย่างปลอดภัยนะลูก เสด็จแม่ตรัสพลางลูบแฝภูวินด้วยความเป็นห่วง พะยะค่ะเสด็จแม่ หม่อมฉันจะกลับมาพร้อมชัยชนะพะยะค่ะ ภูวินตอบอย่างหนักแน่น ในค่ำคืนนั้นเอง พางใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมายังพระราชวังอันกว้างใหญ่ กองทัพแคว้นฉินก็เริ่มเคลื่อนพลเข้าประชิดเมืองหลวงอย่างเต็มรูปแบบ เสียงกลองศึกดังกึกก้อง แสงไฟจากคบเพลิงสว่างไสวไปทั่วผืนฟ้า เป็นสัญญาณของการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่กำลังจะมาถึง ภูวินนำหน่วยจู่โจมพิเศษที่ได้รับการคัดเลือกมาอย่างดี มุ่งหน้าเข้าสู่ทางลับใต้พระราชวังที่อาจารย์กงซุนและแม่ทัพหลินช่วยกันสืบหาข้อมูล มันเป็นเส้นทางที่มืดมิดและเต็มไปด้วยอันตราย แต่เขาก็ไม่ลังเล เพราะเขารู้ดีว่า ชะตากรรมของอาณาจักรนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาในคืนนี้
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของพลิกชะตาฟ้า องค์ชายไร้ค่า และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้พวกเราสร้างสรรค์นิยายเสียงดีๆ แบบนี้ต่อไป สามารถร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา ขอบคุณครับ